สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาไลฟ์เจอกับโอปากิกันนะคะ
โอปากิ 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 โอปากิ
ทำไมเน็ตกระตุกอ่ะ
โอปากิดีใจมากเลย
เธอ เราอยากจะรู้ว่าแบบของเธอไลฟ์แบบกระตุกไหมอ่ะ
ไม่นะไหลลื่นเลยเพราะว่า
ถ้าคนใช้เน็ตเยอะขนาดนี้ต้องสมัครแพ็คเสริม LIVE Mode ของ AIS สมัครกันได้ง่ายๆเลย ล็อกอินเข้าใช้งาน myAIS ด้วย MyID ของคุณ ที่หน้าหลักเลือก My Network ที่ประสิทธิภาพ ระบบจะแสดงคุณภาพสัญญาณอินเทอร์เน็ต เลือกสมัคร LIVE Mode กดเลือกแพ็กเกจนี้ กดยืนยัน เลือกช่องทางการชำระเงินที่ต้องการ จากนั้นกดซื้อแพ็กเกจและรอรับ SMS ยืนยัน ก็เริ่มใช้งานได้เลย คุณภาพสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็จะดีเยี่ยม
ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันอะไลฟ์สดได้อย่างไม่สะดุดเลยอุ้ยเธอดูสิ คนเข้ามาดูเยอะเลยอ่ะ
จ้า
สะดวกง่ายจบ ครบทุกบริการ และความพิเศษมากมาย เพื่อคุณ